เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้จะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของช่องผม เพราะว่าผมไม่เคยเอ่อจ่ายเงินเยอะเท่านี้มาก่อน ซึ่งนั่นก็คือการเติมเงิน Robux หนึ่งหมื่น Robux นะครับท่านผู้ชม หรือว่าเงินจริงก็คือ สามพันเจ็ดร้อย บาท โอ้โหแม่งเอ้ยกูเครียดเลย กูเครียดเลย กูกูไม่ได้ไปท้าคนดูเลย กูไม่ได้ไปท้าคนดูเลย กูคิดอะไรอยู่ว่าตอนนั้นปะโถเอ้ยแล้วกูก็ต้องเล่น ทุกคนก็ทวงแต่นั่นเลยแบบว่าพี่ครับพี่ เออเออมันหมื่นคิวแล้วนะพี่หมื่นคิวหมื่นคิวอย่าลืมหมื่นคิวนะพี่มันเลย แปดพันไลค์แล้วนะพี่ ตอนนี้แม่งปาไป สองหมื่นห้าพัน แล้วนะพี่ปะโถพี่เล่นเดี๋ยวนี้เลยพี่อ่ะเอาล่ะนี่กูเริ่มซื้อเลยแล้วกันห้าหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน Robux เออประมาณ สามพันเจ็ดร้อย โอ้โหกูไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้มาก่อนช่องใหญ่ๆเขาอาจจะซื้อกันได้ง่ายๆนะแต่กูนี่คือแบบกูคิดอะไรอยู่วันเดียวนี่ค่ากินกูทั้งเดือนเลยแล้วเนี่ยอันนี้ก็พูดเวอร์ไปไม่จริงหรอกเฮ้เอาละเออฉันจะกดเลือกแกแล้วนะ โอเคตอนนี้ ฉันขออึ๊บกูจ่ายไปแล้วเออไม่นะสามพันเจ็ด แม่งกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย กูตาย เอาล่ะท่านผู้ชมมาขอให้มันคุ้มค่าเถอะมาคุ้มค่าที่ทำให้ฉันได้เล่นนะเอาล่ะเจ้านกคู่ ฉันสัญญากับครอบครัวเอาไว้กับแมวโฮด้วย ว่าฉันจะต้องซื้อแกให้ได้เออโอเคเอาล่ะเออคนดูแม่งต้องตามร้านตามขวางกูแน่นอนเลยว่ะถ้ากูไปซื้อใช่ไหมไอแมวโฮ ซื้อจริงๆแล้วนะต้องซื้อกี่ครั้งวะเนี่ยสิบครั้งเลยนะครับโอเคตอนนี้ผมมีหมื่น Robux นะครับอ่ะซื้อไปสิบครั้งซื้อไปเลยโอ้โหหมื่น Robux กูเสียดายตังค์เออสามพันเจ็ดไปแล้ว แต่ถ้ากูไม่ซื้อคนดูต้องตามฆ่ากูถึงชาติหน้าแน่เลยอ่ะซื้อเข้าไปซื้อเข้าไปอีกอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมจะเหลือกดอีกแค่สองครั้งเท่านั้น เก้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วท่านผู้ชมความฝันผมกำลังจะเป็นจริงเออเอาล่ะกดอีกทีนึงซื้อได้เลยนะมาแล้วนะครับนะเอาล่ะหนึ่งแสนยังโอ้มาแล้วนะครับ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เฮ้อเอาละเว้ยเฮ้อแมวโหเอาละข่าวดีเฮ้อเฮ้ออย่าให้เขามาเหยียดหยามเราได้ว่าเราไม่ทำตามสัญญาเราเป็นคนยึดถือสัจจะนะเว้ยโอเคเอาละเฮ้อเราต้องตั้งสติให้ดีนะเจ้าแมวโหเราจะซื้อแล้วนะเฮ้อตัวนี้ไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยที่แกซื้อเนี่ยแกไม่ได้เก็บคิวเหมือนคนอื่นแกเสียตังค์นะเว้ยเฮ้อนี่จะเป็นนาทีประวัติศาสตร์ของช่องผมภายในสาม สอง สามพันเจ็ด หนึ่ง ตุ้ม อะ ตุ้ม อะชิบอะเฮ้ยเฮ้ย ตุ้ม เฮ้ยนกคู่ เฮ้ยนกคู่ เฮ้ย อะเฮ้ยไอ้นกคู่ Roblox เล่นกูแล้ว Roblox เล่นกูแล้วสามพันเจ็ดเล่นกูแล้วกูสติแตกแล้วอ่ะ โอเคมาสติมาแล้วเฮ้ยท่านผู้ชมทำไมมันไม่ได้อ่ะเฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ คืออะไรอุ้ย เฮ้ย สวัสดีครับผมเป็นนกฮูกครับแล้วทำไมมันต้องเป็นเพลงมีมนี้ด้วยวะ แล้วดูขามันไม่ขยับด้วยนะดูดิมันทำอะไรได้วะเนี่ยมันมีแค่สองท่าเองนะผู้ชมซูเปอร์เลเซอร์นี่ซูเปอร์เลเซอร์นะครับนะปล่อยตาเลเซอร์เหรออ่ะ แล้วนี่คืออะไร หุ้ย <laughs> นี่เหรอตัวหนึ่งแสน ถามจริงเอาละไอ้พวกนี้ตายหมดซะดูนะครับนะผมจะลองดูดิอุ้ยเอาละเว้ยนี่จัดการจัดการไอ้พวกนี้ยังกากอยู่ไอ้พวกนี้ยังกากอยู่นะครับเราต้องโชว์ของมีใครจะสู้กับฉันไหมนี่เนี่ยโอ้โหเตะทีเดียวตายเว้ยเฮ้ยโอ้โหถึงฉันจะไม่มีพลังอะนะแต่ฉันเตะทีเดียวตายเฮ้อโอ้ยย่าเฮ้อนี่เฮ้อมันเป็นลูกศิษย์บัวขาวเนี่ยเฮ้ยอ่ะเอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับนะผมจะจัดการไอ้พวกนี้ให้หมดเลยนะฮะนี่นี่เฮ้ยต่อยไปดิตายเออเตะทีเดียวมาดิพวกเราจัดการมันให้ได้ไอ้หมอนี่มันตัวบ้าเลยเนี่ยมันเราไม่เคยเห็นใน Skibidi หรือแคมเมล่าเลยโอ้โหฉันโหดฉันไม่ล่อไอ้พวกเด็กน้อยเอาละพลังเตะนกคู่นี่โอ้โหมันใส่พลังผมเต็มเหนียวนะครับแต่ผมไม่เป็นไรเลยเลือดลดกระจึงหนึ่งนะครับนะโอ้โหเอาละโอ้หนีเร็วหนีก่อนแป๊บหนึ่งหนีเร็วอาจารย์โอ้โหหนีไปไหนล่ะนี่เนี่ยเตะไปดิแย่เฮ้ยนะครับนะแย่เฮ้ยตายเฮ้ยมึงเจอนกคู่กูนะครับตัวนี้ผมบอกเลยด้วยว่าเกิดได้เรื่อยๆนะครับนะไม่เหมือนไอตัว Godly ไอไททันไตไททันนะฮะคือต้องรอเกิดยี่สิบสองนาทีเลยนะฮะแต่ไอตัวนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเกิดได้เรื่อยๆนะครับเหมือนเปิดโปรอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้อถูกใจท่านผู้ชมยังครับนะที่กดไลค์ แปดพัน ไลค์ให้ผมเนี่ยนี่ผมซื้อให้แล้วนี่ผมพร้อมเตะหน้าทุกคนพร้อมกับเสียงมีมสุดปัญญาอ่อนนะครับนะไม่มีตัวไหนโหดๆเลยหรือไงวะเนี่ยผมอยากเตะสักตัวหนึ่งว่ะอ่ะท่านผู้ชมดูผมยืนให้มันปล่อยเลเซอร์ใส่ผมยังไม่เป็นไรเลยอุ้ยตายไททันอุ้ยตายไททันเอาเนี่ยจังหวะนี้โอ้ข้อกูตายไททันเดี๋ยวมึงเจอกูจะไปเตะมึงไอ้ตายไททันเอาละเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ไปไปเตะไปเออกูตายคราวนี้แหละผมจะเปลี่ยนเกมเองโอ้พวกเราลุมต่อยไททันเร็วมึงตายกูบอกเลยกูคือนกฮูกที่ร้องเสียงมันบัวขาวได้แย่เฮ้ยแย่เฮ้ยนี่ตายไปดิตายไปดิมึงตายยังมึงตายยังนี่กูเตะอย่างเดียวกูเตะอย่างเดียวกูไม่สนลูกใครนี่กูเตะอย่างเดียวนะครับนะเฮ้อเตะอย่างเดียวเอาตายแล้วนะครับแป๊บเดียวมันตายแล้วโอ้กากจริงๆเลย มีใครจะสู้กับฉันอีกไหม แกตายตายเตี่ยมึงดิดิแกเจอเลเซอร์ฉันหน่อยเป็นไงจีแมนเอาละพลังลูกเตะบัวขาวโอ้หนีแล้วแม่งเอ้ยโหดเกินเอาละพวกโง่วิ่งเข้ามานี่เตะไปดิฮึบฮึบนี่เนี่ยแอะพวกเราตายหมดเลยเฮ้ยนี่เตะไปดี พวกเราจัดการพี่คอยเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเตี่ยมึงดีดีกูเตะแม่งเลยเตะเลยเตะให้หมดนะครับนะเตะให้หมดเออไอพวกนี้ไม่มีทางได้สู้ผมเป็นเหมือนกังฟูเลยอะดูดิกังฟู กังฟู เตะพิฆาตเออ เตะพิฆาตดีแย่เฮ้ยแย่เฮ้ยเออเคยดูคลิปบัวขาวเตะก้านกล้วยไหมเสียงเป็นแบบนี้เลย เออย่านี่โอ้ย toxic มาว่ะกระโดดเตะทีนึงนี่นี่เนี่ยกระโดดเตะทีนึง <laughs> toxic ตายเลยว่ะแม่งเอ้ยไม่มีตัวไหนสู้ผมนะครับนี่เอาละเฮ้ยต่อมาไอ้แม่เหล็กมาว่ะเอาแล้วแม่เหล็กบอกโอ้นี่ฉันมีศักยภาพนะเว้ยนี่ศักยภาพว่ะมึงมีศักยภาพเหรออ๋อนี่ตัวอะไรเด็กๆวะเนี่ยโอ้นี่ฉันเอารถถังมาฟาดแกเป็นไงมากูไม่เป็นไรหรอกนี่เฮ้อฉันระดับแสนคิวนะครับนะเตะหน้าไปดิฮึบเตะหน้าไปดิฮึบเตะหน้าไปดีผมบอกเลยนะครับว่าไอ้นกคู่นี่เป็นตัวบู๊อย่างแท้จริงเลยนะฮะมันเป็นสายต่อสู้โดยเฉพาะเลยผมว่านะเออแต่ผมรำคาญไอ้เสียงมีมมันมากเลยไอ้ music มาดีดิฮึบโดดเตะไปดิฮ่ามีใครสู้กับฉันอีกไหมแต่ประเด็นคือมันตัวมันเตี้ยมากเลยนี่เออมันไม่พอดีส่วนเลยนะครับไอ้นกคู่เนี่ยเนี่ยผมอยากรู้ว่าคนสร้างทำไมถึงต้องเอานกคู่นะครับดูดิอู้จะติดบล็อกติดบล็อกอย่างนั้นเหรอนี่โดนกูเตะอะไรเป็นไงอ่าแล้วต่อมาผมว่าผมเล่นฝั่งอันนี้ดีกว่าเห็นเขาบอกว่ามันมีตัวที่เหมือนนกคู่พลังเหมือนนกคู่เลยนะแต่ไม่ใช่ตัวนกคู่นะครับนะเอออยากรู้อีกฝั่งนึงเป็นตัวอะไรวะ เอาละมาฟัง Skibidi นะครับต่อมาเลยเฮ้อดูสิเฮ้อหน้าตามันจะเป็นยังไงเห็นเขาบอกมันเป็นปลาสุดน่ารักว้าวนี่ไงมันเป็นปลาจริงๆด้วยมันจะร้อง เหมือนกันหรือเปล่าวะอ่ะลองเล่นดูดิมาแล้วเว้ยเฮ้ยปลาปลาจริงๆ <laughs> ดูมันเดินดินะครับนะ skill แรกคราวนี้มีสาม skill ว่ะตัวนี้นะครับมันเต้นอะไรวะน่ะท่าหนึ่ง เอ้าตะกี้มึงทำอะไรมันทำอะไรของมัน มันกำลังหกล้มหรือเปล่าเอาใหม่ดิ ขอใหม่ อะไรของแม่วะเนี่ยมึงเต้นอะไรของมึงเนี่ยมึงเต้นอะไรอ่ะเอออ่ะลองท่าสองนะครับนะ heal dance นะครับคืออะไรสามารถ heal ร่างกายได้เหรอลองดูดิหนึ่งสองฮึบ <laughs> โอเคนะครับนะเออเอาเต้นเต้นเอาเต้นเอาเต้นโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหใช้ครั้งหนึ่งนะครับนะรีไปประมาณโอ้โหเกือบห้าสิบวิได้เลยนะอ่ะต่อมาท่าสามนี่คืออะไรนะครับอึ๊บอุ้ย งำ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  นี่คือท่าต่อสู้ของปลาอันนี้น่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่างปลาหมอทำไมมีหนวดอ่ะเอาล่ะนะครับมาดูเนี่ยท่าเดินมันก็แปลกๆแล้วดูดิโอ้โหสวัสดีครับโอ้โหผมมาแล้วครับผมเป็นปลาที่เดินได้ครับ เอาล่ะไอ้พวกไททันมึงเตรียมตายได้เลยเอาล่ะมาแล้วไททันพวกนี้บอกอ๋ออะไรวะเนี่ยเอาล่ะต่อยหน้านี่นี่ต่อยดอกเดียวตายฮึบฮึบนี่นะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวเล็กๆโอ้โหกูโดนปลาตีช่วยด้วยนะครับนะอ้าว ทำไมฝั่งนี้คือไททันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้วะเนี่ยเออเหล่าเคเมล่าฝ่ายพ่ายแพ้นะครับนะ map นี้ อ่าเอาล่ะท่านผู้ชมมาดูซิฝั่งไททันนะครับนะดูดิดูดิหุยโอ้ข้าคือดิวข้าไม่เคยเห็นไอ้ปลานี่มันเดินได้เดี๋ยวมึงได้รู้ศักยภาพโอ้มันมุดดินว่ะมันเล่นมุดดินว่ะเดี๋ยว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 มึงเจอกูโอ้ข้าขึ้นมาแล้วตายซะอ่าอ่ากูเต้นโชว์เลยอ่ะเต้นเต้น <laughs> มึงเต้นโชว์ทำไมไอ้ปลาโง่มึงไปสู้กับเขาสิปลาบอกนี่เดี๋ยวจะโชว์พลังรัฐทุย เชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้ปลานี่นะครับนะต่อมาเจออะไรอีกวะเนี่ยหุ้ยซีนีมาเวอร์ชั่นร่างใหม่เหรอเนี่ยนะครับนะเอาเลยเว้ยนี่โอ้ตัวอะไรตีกูอ๋อมันตีแรงมากนี่กูเองตัวเล็กๆกูคือปลาสุดน่ารักหวัดดีจ้านี่นี่เห็นตัวหนึ่งมันกำลังจะมาสู้ฉันดูดิฉันขอสู้เพื่อพระเจ้าตากแต่ตายนะครับนะตายเตี่ยมึงดินี่แน่นี่ตายไปดิ Skibidi ครองโลกนะครับเนื่องจากเหล่าไททันไม่สามารถสู้กับตัวตัวหนึ่งได้นั่นก็คือไอ้ปลาโง่นะครับมาแล้วนะครับนะอุ้ยซีนีมามีพลังใหม่ด้วยพลังหัวยิงนะครับนะอะไรวะเนี่ยแล้วหัวมันขาดหัวมันขาดนะผู้ชมหัวมันขาดโอเคเอาละเดี๋ยวเจอดิดิต่อยไปดิต่อยไปดิเจอท่าสามดูดิเป็นไงวะท่าสามอุ้ยท่าสามโคตรแรงท่าสามนะครับนะท่ารัตทุยผมขอเรียกชื่อนี้แล้วกันตายเลยดอกเดียวนะครับนะเอาละไอ้นี่ก็อู้อะไรเนี่ยอ้าวตายกูไม่ได้ทำอะไรเลยตัวอะไรมาตีกูเนี่ยเอาละนี่ไอ้พวกซีนีมาแคเมล่ามึงตายหมดนี่แน่เอาละอู้พวกเราตีมันนี่แน่ตีอะไรล่ะฉันคือปลาที่เต้นหมอลำดูซิท่าสองนะครับฮิวเลือดนะอุ้ย โอ้ เต้นเพิ่มเลือดจริงๆด้วยนะครับเพิ่มโคตรเยอะเลยดูดูมันเต้นใส่ตูดด้วยซีนีมาถึงกับงงแตกนะครับโอ้ลุมมันเร็วไอ้หมอดิ <laughs> ลุมอย่างนั้นเหรอนี่ลองต่อยซีนีมาดูโอ้ยต่อยทีแม่งเลือดเกินเหลือครึ่งนะครับโอ้ตีสามครั้งตายท่านผู้ชมแม่งโหดเกินนะครับนะโอ้โหโคตรโหดเอาล่ะพวกเราพวกเรามีปลาเดินได้ไม่ต้องห่วงว่าพวกเราจะแพ้ <laughs> พวกเราจัดการไอ้พวกซีนีมาแล้วแคเมล่า <laughs> โอ้ตัวเราโคตรโหดท่านผู้ชมดูดินะครับนะไอ้นี่บอกโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ปลาเดินได้ปลาเดินได้ไอ้ตัวนี้ตีสองครั้งตายอ่ะตีสองครั้งตายท่านผู้ชมตีสองครั้งไอ้ปลาดิรู้สึกว่าจะโหดกว่าไอ้นกคู่อย่างเนี้ยเพราะมันมีพลังอันนี้เนี่ยพลังรัตรัตทุยอ่ะเนี่ยพลังเนี้ย ด้วยหมอนี่นะครับ assassin นักฆ่าเหรอปล่อยให้มันตีเราดูดิดูดิเอ๊ะพวกเราฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวกูเต้นท่านี้ พวกเราตายแล้วแม่งเอ้ยเดี๋ยวผมไปล่าไอ้พวกนี้ดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะผมจะใช้พลังรัตทุยจัดการมันจากด้านหลังนะครับโอ้พวกเราหนีเร็วอ๋อมันมาแล้วไอ้ปลาเดินได้รัตทุยรัตทุย งาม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 มานี่สิไอ้หนูนะครับนะอู้กูหนีก่อนแล้วไอ้ตัวนี้ดิผมว่าแม่งเป็นอมตะได้เลยนะตีก็แรงนะครับนะแล้วทีนี้แถมยังเพิ่มเลือดได้อีกดูนี่ดูนี่ ดู มันไม่มีทางตายตัวนี้โคตรโกงเก่งกว่านกคู่อีกนะครับนะตีพอๆกันกับนกคู่แต่นกคู่ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะครับแค่นั้นเองแม่งโกงมากโคตรโกงแถมยังเต้นตลอดเวลาอีกต่างหากนะครับ เอาละท่านผู้ชมต่อมาผมจะลองเล่นอัปเดตตัวอื่นดูนะครับนี่ไอเอ่อ Titan Camera นะครับนะโอเคมาหมื่นห้านะครับนะในการที่จะเล่นมันนะครับโอเคเล่น เล่น เล่น เล่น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  เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะเล่นอ่าไอดีละกันนะ cinema นะครับไปนะครับดูซิโอ้โห อุปกรณ์ครบชุดไว้เฮ้ยดูโคตรเจ๋งนะครับโอ้ข้ามาพร้อมอาวุธใหม่เอาละโอ้มีอะไรให้ข้าทำบ้างนี่ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะใช้ดาบนี่แน่โอ้โหเหมือนเดิมนะครับไอ้พวกนี้เหมือนเดิมอัปเกรดไททันอ่าโอเคอันนี้เหมือนเดิมลำแสงนะครับนะแต่ที่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือรู้ไหมคืออะไรนี่ข้ามีหัวนี่ว้าวหัวออกไปยิงเองเลยนะครับผมไม่ได้บังคับดูอ๋อแล้วจากนั้นข้าก็สามารถใช้นี่การต่อสู้ของข้าได้นี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าเข้ามาสิไอ้พวกโง่นี่เข้ามาไอ้พวกเราไอ้ไททันตัวนี้มันหัวหายว่ะกูไม่ได้หัวหายมึงดูหัวกูดีๆหัวกูออกไปสู้ด้วยตัวเองเว้ยดูหัวกูมีชีวิตเองคิดเองได้นะครับนะแถมยังปล่อยลำแสงอะไรสักอย่างออกไปด้วยนะฮะโกงแซดแล้วเราปล่อย cinema ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องใส่หัวก่อนนะครับถึงจะ cinema ได้โอเคเข้าใจแล้วนะครับโอ้ แม่งโกงเกินนะครับเอาล่ะตะกี้ขอใหม่นะครับนะอ่ะผมจะลองเล่นอันนี้กดกดนี้ให้ได้อยู่ดิทำไมมันกดไม่ได้วะอยากเล่นไททันตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเลยอยากเล่นเว้ยโอ้ยเล่นไม่ได้ปะโถเอ้ยเซ็งเป็ดก็ยังไม่มีใครเล่นไททันตัวนี้นะ งงว่ะแต่ที่รู้นะครับนะตอนนี้ใน map นี้นะฮะไททันฝั่งแคมเมล่าเยอะมากเพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนเกมเองดูซิไอ้พวกนี้บังอาจมาครองโลกอย่างนั้นเหรอดูผมจะเปลี่ยนเกมด้วยการเล่นท่ารัตทุยนะครับนะรัตทุย ตายให้หมดนะนี่ผมไม่กลัวตายนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวตายผมบอกเลยนี่แน่อะไรอะไรมาถือโล่อะไรนี่ตายนี่แน่เฮ้ยจะนี่แน่โอ้โหบ้าอะไรมันตีกูอยู่วะเนี่ยโอ้ทำไมเลือดกูลดเองนี่อะไรอะไรอุ้ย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 เอาละจากนั้นไอ้ตัวนี้น่าจะบางกว่านกฮูกนะผมว่าแต่เราสามารถเพิ่มเลือดได้ อะ แย่ อะ เออต่อมามีอะไรอีกนะครับนะเอาละมาต้องเจอท่ารัตทุยนะครับนะท่าพลังเทพเจ้าฟิชนะครับนะ เทพเจ้าป่านี่ โคตรเกรียนเลยแม่งเลย จะเลือดลดไงแล้วก็เพิ่มเลือดได้สบายนะครับนะดูอุ้ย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 เจอนกคู่เจอนกคู่ว่ะ ฉันไม่เคยเจอใครที่ร้อยเฮ้ยแสน kill เหมือนฉันเลยนะครับนะเอาล่ะเพิ่มเลือดแอะกูตายว่ะเฮ้ยนกคู่สองตัวท่านผู้ชมนกคู่มันมาล่าผมหรือเปล่าเอาละมาล่ากูใช่ไหมจัดให้ถ้ารัตทุยเตรียมพร้อม พวกเราจัดการมันนี่ถ้ารัตทุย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 อุ้ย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 นี่นี่ตีไปดิตีไปดิตีไปดิมาสู้กันมาสู้กันมึงกับกูเนี่ยถ้ารัตทุยนี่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 เอาละอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งกูต่อหมดมาดิมาดิเออโอ้โหแต่นกคู่ตีแรงมากนะครับท่านผู้ชมนกคู่ตีแรงจริงๆเอาละมานี่แน่เตะไปดิฮึบเตะไปดิฮึบเตะไปดิพลาดแล้วมึงพลาดแล้วเออเอออ่ะโอ้โห สองตัวไม่ไหวว่ะนะครับในที่สุดเราก็เจอคนที่โอ้โหมีสกอร์แสน kill เหมือนเราเลย มาท่านผู้ชมต่อมาผมกลับมาเล่นไอตัวไทไททันดีกว่านะครับนะเอาล่ะไทไททันขอหดโหดนะพวกอ่าเล่น เล่นเล่นอ่ะอ่ะเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยติดบั๊กอีกแล้วแม่งเอ้ยเกมกากนะครับกูสัตว์เสียตังค์ไหมมึงตั้งเยอะแยะมาโถเอ้ยมาซื้อตัวโอ้เล่นไม่ได้ซะงั้นอะไรวะเนี่ยเกมกากโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมผมอยู่ตั้งแต่ตัวละครยังเป็นแบบน้อยๆอยู่เลยอ่ะยังเป็นไม่ได้เป็นกราฟิกแบบนี้เลยนะตั้งแต่ตัวละครมันยังแบบกระหลองป๋องอยู่เลยอ่ะก็คือตั้งแต่ตัวละครยังแบบเนี่ยสองร้อยห้าสิบ Robux ก็สามารถซื้อตัวละครแบบแคมเมล่าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยไอตัวแคมเมล่ายังโหดอยู่เลยนะยังโหดที่สุดของเกมอยู่เลยนะเออเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองยังไม่มีพวกไททันนาฬิกาเลยนะครับนะจนมาถึงไททันนาฬิกานะครับเริ่ม สองหมื่น kill นะครับเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หมื่นแปดพัน ค่อยๆ up ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงไทไททันนะครับการปรากฏตัวของไทไททันนะครับแล้วก็ไอตัวแคมเมล่านี่ หมื่นห้าพัน แล้วจากนั้นก็มากระโดดมาถึงนี่ไทไททัน ห้าหมื่น kill แล้วต่อมาก็ไอตัวบ้านี่นะครับนะแสน kill กูจะบ้า คิดถึงแล้วกูกลับไปเล่นต่อดีกว่า เอาล่ะไอแม่เหล็กแกมานี่ซินะครับนะไอแม่เหล็กเดี๋ยวเจอกูตาเลเซอร์นี่จีเข้าไปเลยโอ้ดีแล้วว้าวมันจีฉันเตะหน้าไปดิตายพวกเราจัดการมันนี่อะไรนี่เฮ้อโอ้ไอ้นี่แม่งบังอาจมาปล่อยระเบิดใส่ผมว่ะบังอาจว่ะบังอาจนี่นี่เอาเลเซอร์จีมาเลยจีมาเลยเออเออโอ้ไอตัวนี้นะครับไม่มีการเพิ่มเลือดเหมือนไอปลาไงแต่มันตีแรงมากเลยนะผมขอฟังเพลงมีมเพื่อสงบจิตใจอารมณ์ตัวเองก่อน โอ้ชิบหายแล้ว เอาละแกเตรียมตัวตายได้เลยไอ้พวกไททันมีไททันนาฬิกาว่ะเดี๋ยวมึงเจอท่านี้ skill พลังฉึกๆนะครับนะเอาตายก่อนแล้วเอาล่ะต่อมานะครับเจอไททันขุดเจาะโอ้ข้าจะขุดเจาะขุดเจาะนี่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  skill การตีโอ้ตัวบ้าอะไรมาตีฉันวะเนี่ยแฮ่เจอท่านี่แน่ฮ่าฮ่าเจอท่าฉันหน่อยเป็นไงนะครับนะเมื่อไหร่ที่ผมเครียดนะครับหุยผมก็จะเต้นอย่างนี้ อ่า ย่า โออา โออานะครับเออเต้นไม่อายฟ้าดินอ่ะท่านผู้ชมนะครับนะเนื่องจากตะกี้ผมเจอตายไททันแล้วมันหนีผมผมต้องเต้นรอมันนะครับนะ
A few moments later.
เออยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอโอ้ทำไมมึงไม่มาช่วยบ้างนี่เฮ้ยรีบมาช่วยแล้วเข้าไอ้บ้าเอ้ย
Two thousand years later.
อ่ะโอเคเนื่องจากเออไอไททันนาฬิกามันไม่มาจริงๆว่ะนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ให้ผู้ชมนั้นมีความสุขพบแต่ความสดใสในชีวิตนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบายจบไปเพลงนี้ โอ้โหมีผู้ฟังด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับโอ้พี่ครับแม่งเพลงโคตรมาเลยพี่ผมชอบที่พี่เต้นนะพี่พี่สายตูดโคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่ แฮ่ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วผมจะบอกกับตัวเองว่าอย่าประมาทคนดูเด็ดขาด